กล้อง 360 นะครับ ใน Kia Carnival ตัวโมเดลรถสามารถเปลี่ยนได้นะครับ สามารถเลือกมุมมองกล้องได้ ดูด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง มาแบบนี้ฮะ ด้านหน้าแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็สามารถบันทึกได้รอบคัน ถ้าเกิดเปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา แบบนี้นะฮะ เข้าเกียร์ถอย พอ ออกจากเกียร์ถอยก็จะตัดมาที่ด้านหน้า อันนี้ก็เป็นจอสเปค CPU 8 Core RAM 6 ROM 128 ถือว่าท็อปสุดเลยนะฮะ ระบบเดิมใช้ได้ครบทั้ง control พวงมาลัย อันนี้เลือกแอปต่างๆ อันนี้เป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณาที่ลงไว้ให้นะครับ กดออกเสียงก็ไม่หาย ระบบวิทยุ
แม่ใสที่เคยชื่นชม รื่น ที่เบอร์ 02
มีแผนที่นำทาง ตัวนี้สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ รองรับซิมการ์ด 4G และมีระบบ Apple CarPlay นะครับ สามารถใช้งานพ่วงกับมือถือ iPhone ได้เลย ตัวนี้เป็นแอปดูทีวีออนไลน์ ภาพคมชัดเหมือนดูอยู่ที่บ้านนะครับ พอเปิดไฟหน้านะครับ หรือเวลาตอนคืน ตัวหน้าจอก็สามารถหรี่แสงได้เอง หรือเราสามารถหรี่เองเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีบลูทูธตัวนี้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ ใช้มือถือค้นหา ก็ชื่อ Car Kit Link ตรงนี้นะฮะ ย้อนกลับ ตัวนี้เคลียร์แอปต่างๆ หรือเปิด 2 หน้าจอก็กดที่ตรงนี้ได้ กดลากแล้ว กดค้างแล้วลากออกมานะครับ
เขาตกงานแล้วเขารู้สึก เขาเป็นคนที่ไม่มีค่าเลย
กมาย เหมือนคล้ายคล้ายเธอปวดร้าวที่ข้างใน
ก็จะมี Equalizer ตรงนี้นะ EQ
แต่ฉันรับรู้ถึงความกดดันที่เธอกลั้นน้ำตา
DSP สามารถเลือกโหมดเองได้
ดูเหมือนเธอไม่ยอมให้ใครมองว่าอ่อนแอ
ปรับ boost เบสเพิ่มได้ ชอบเบสเยอะๆ
จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมาเธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไปในโลกใบนี้ ใช่ไหม อยากจะร้องร้อง
อันนี้ เป็นตัวปรับตำแหน่งนะครับ
เลย
ตำแหน่งการฟัง
ร้องออกมา
ก็คือเหมือน Time Alignment
เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้วกวน ทุกทุกคนก็แค่ร้องไห้
โอเคครับ
ให้หยดน้ำตา